คาราบัค FK เฟเรนซ์วารอซี่1ใน 2 ทีมนี้ครับที่เราไม่ค่อยคุ้นหูกันเท่าไหร่ จะมี 1 ใน 2 ทีมนะครับหลุดเข้าไปครับเล่นในรอบลีกเฟสหรือรอบสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของทั้ง 2 ทีมครับในประวัติศาสตร์ของ ทั้งคู่เลยครับก็ต้องบอกว่าวันนี้กับบทวิเคราะห์บอลของแถว2 2เกมวันนี้ครับเราจะได้ เป็นสักขีพยานครับร่วมกันครับกับทั้ง 2 ทีมเนี่ยว่าใครจะเป็น1ใน 2 ครับที่ดีพอครับเข้าไปเล่นในรอบลีกเฟสครับต้องบอกว่ามันหยดติ๋งแน่นอนครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ 4 คู่ครับหาอีก 4 ทีมที่จะเข้าไปครับหลังจากที่เมื่อวานครับเราได้กันไป 3 ทีมแล้วครับก็ต้องบอกว่าโฟกัสสุดๆเลยครับวันนี้ไอ้คู่แรกเลยครับคาราบักเจอกับเฟเรนซ์วารอซี่เนี่ยต้องบอกว่ามีความสำคัญกับทั้ง 2 ทีมครับโอ้โหครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของทั้ง 2 ทีมเลยครับก่อนอื่นเลยเราก็ไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับว่าเป็นยังไงกันบ้างมีใครบ้างครับ3ทีมที่หลุดเข้าไปเล่นในรอบลีกเฟสเมื่อวานครับรวมผลของคู่อื่นๆรายการอื่นๆด้วยครับ คู่แรกเมื่อวานครับไครัตอามาตี้เจอกับเซลติกครับโอ้โหไครัตอามาตี้ครับเสมอในเวลา 0-0 ต่อเวลาก็ยัง 0-0 ครับต้องไปดวลลูกจุดโทษครับสุดท้ายแล้วเป็นไครัตอามาตี้ครับที่คมกว่าครับชนะในการดวลลูกจุดโทษไปครับก็ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของไครัตอามาตี้ครับที่เข้าสู่ในรอบสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับคู่แรกเปิดหัวมาเราก็กินเต็มแล้วครับคู่ที่2ซันเดอร์แลนด์เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์คู่นี้ให้ต่อซันเดอร์แลนด์ครับครึ่งควบลูกเหนือกว่าครับซันเดอร์แลนด์แต่โดนนำก่อนครับนำก่อนแล้วตามตีเสมอได้แต่หลังจากนั้นพวกเขาไม่ยอมยิงเลยครับทำให้เสมอกันในเวลา 90 นาทีต้องไปดวลลูกจุดโทษเป็นฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ครับที่คมกว่าครับก็ท่านเล่นแบบนี้ครับซันเดอร์แลนด์ก็ตกรอบไปก็ดีแล้วครับคู่ที่3เบอร์ลี่เจอกับดาร์บี้เคาน์ตี้คู่นี้เป็นตัว3ดาวด้วยครับให้ต่อเบอร์ลี่ครับ1ลูกสุดท้ายแล้วครับเบอร์ลี่กลับมาชนะได้ 2-1 ครับยิงลูก 2-1 นาทีบาปครับทำให้เจ้าไปครับก็ต้องบอกว่าเกือบตายจริงๆครับสำหรับเบอร์ลี่3ดาวเมื่อวานครับก็เจ้าไปครับก็ยังดีครับคู่ที่4ครับไอชั่นบาไว้เจอกับสตุตการ์ดคู่นี้ไปสกอร์สูง3ลูกครับกินเต็มครับเสมอกัน90นาที 3-3 ครับโอ้โหต้องบอกว่าสูงสุดใจจริงๆครับสำหรับคู่นี้สะใจจริงๆครับสูง3ลูกคู่นี้คู่ที่5ปาฟอเจอกับเชเวนาชเวดดาครับคู่นี้ให้ต่อชเวดดาทีมเยือนที่ราคาปอปาครับนำจะจวนจะจบเกมอยู่แล้วครับสุดท้ายมาโดนตามตีเสมอครับเป็นปาฟอสครับที่ผลรวมชนะ 3-2 ครับปาฟอสก็เป็นอีกหนึ่งทีมครับที่เราไม่ค่อยคุ้นหูเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของพวกเขาอีกแล้วครับที่เข้าสู่รอบลีกเฟสหรือรอบสุดท้ายแชมเปี้ยนลีกครับโอ้ก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้ครับแชมเปี้ยนลีกมีทีมหน้าใหม่เข้ามาเยอะเหลือเกินครับในฤดูกาลนี้คู่ที่6คู่สุดท้ายสตวมการ์ดเจอกับโบโดกิมคู่นี้ปิดฉากไปสวยๆครับไปที่ราคาเสมอสตวมการ์ดครับสุดท้ายสตวมการ์ดชนะไป 2-1 ครับชนะแต่ตกรอบครับแต่อย่างน้อยๆก็ให้มันสมศักดิ์ศรีครับตกรอบครับอย่างที่วิเคราะห์ไว้ครับกินเต็มครับสำหรับคู่นี้ครับผลงานของเมื่อวานก็ตามนี้เลยครับก็ต้องบอกว่าโอ้โห เราได้เห็นเลยครับว่ามีหลายๆทีมครับที่ เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรครับที่เข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกครับ แล้ววันนี้ครับมีแน่ๆนอนๆครับ1ทีมแน่ๆครับคู่คาราบักเจอกับเฟเรนวารอซี่นะครับน่ารักน่าลุ้นเหลือเกินครับสำหรับแชมเปี้ยนลีกวันนี้ครับ ลองดูครับว่าวันนี้ครับจะมีนาทีบาปให้เห็นหรือเปล่าครับสำหรับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาครับเสียเวลาครับเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างครับคู่ที่เราให้ความน่าสนใจวันนี้ครับคาราบัก FK พบกับเฟเรนวารอซี่คู่นี้ลงเตะกันเวลา 5:45 ตามเวลาบ้านเราครับวันนี้ คาราบักครับเปิดมาด้วยราคาเสมอราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับ คู่นี้ครับคาราบักครับนัดแรกพวกเขาทำได้ดีกว่าครับกุมความได้เปรียบมา2ตุง2เมตรครับชนะมา 3-1 โอกาสค่อนข้างจะสดใสเหลือเกินครับกับการเข้าไปเล่นในรอบลีกเฟสฤดูกาลนี้ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับถ้าวันนี้แพ้1ลูกพวกเขายังเข้ารอบเลยครับแพ้2ลูกก็ไปต่อเวลาครับแต่ก็ต้องบอกว่าพวกเขาโอ้โหไม่อยากให้ถึงจุดนั้นจริงๆอะครับวันนี้ครับยอดทีมจากอาเซอร์ไบจันครับโอ้โหเซอร์ไพรส์พอสมควรครับคาราบักไม่ได้ลงเตะที่บ้านของตัวเองไม่ได้ลงเตะที่รังเหย้าของตัวเองครับเนื่องจากสนามของพวกเขาไม่ได้มาตรฐานของยูฟ่าครับทำให้ได้ลงเตะในสนามกลางครับที่ทางยูฟ่าเขาจัดไว้ให้ครับแต่ถึงไม่ได้ลงเตะที่รังเหย้าของตัวเองครับแต่แฟนบอลของคาราบักเยอะกว่าทีมเยือนอย่างเฟเรนวารอซี่แน่นอนครับเนื่องจากตามโปรแกรมแล้วพวกเขาเป็นเจ้าบ้านเจ้าบ้านยังไงก็ต้องได้ตั๋วที่มันมากกว่าทีมเยือนอยู่แล้วแน่นอนครับรูปเกมวันนี้ครับก็ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรให้ต้องพูดกันมากครับเฟเรนวารอซี่หลังพิงฝาแล้วครับหมาจนตอกจริงๆครับถ้าอยากจะไปจริงๆวันนี้ต้องงัดฟอร์มเก่งมาให้ได้ครับโอ้โหอุตส่าห์กุยทางมาขนาดนี้แล้วครับเฟเรนวารอซี่พวกเขาผ่านรอบคัดเลือกในรอบ2รอบ3รอบเพย์ออฟโอ้โหก็ต้องบอกว่ากว่าจะมาถึงเพย์ออฟตรงนี้ได้มันก็ต้องบอกว่ายากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะผ่านโอ้โหสิงห์เหนือเสือใต้ทั่วยุโรปมาครับ ก็วันนี้ครับโจทย์ใหญ่ๆโจทย์เต็มๆโจทย์หนักๆของพวกเขาคือคาราบักเจ้าบ้านนะครับที่ต้องดูว่าวันนี้พวกเขาจะมาในรูปแบบไหนครับคาราบักเจ้าบ้านเนื่องจากนำมาแล้ว2ตุงครับถ้าเป็นทุกคนครับเป็นกุนซือหรือเป็นโค้ชของคาราบักทุกคนจะคิดยังไงครับจะเล่นยังไงครับจะประคองตัวให้ไม่แพ้แล้วก็เข้ารอบไปอย่างสวยงามมันก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเล่นยากพอสมควรครับเล่นเพื่อเสมอครับ ถ้าเล่นเพื่อชนะมันก็ยังพอจะมีเป้าหมายมีจุดมุ่งหมายที่ยังจะทำได้ครับบอลครับเล่นเพื่อเสมอมันก็ต้องบอกว่าเล่นยากจริงๆครับแต่ถ้าจะต้องไปเล่นเพื่อเสมอจริงๆก็ต้องเล่นให้ได้ครับคาราบักเพราะวันนี้พวกเขาก็ขอแค่เสมอเท่านั้นเองครับรูปเกมแน่นอนเฟเรนวารอซี่ยังไงก็ต้องโหมบุกตั้งแต่ปี๊ดแรกครับเสียงนกหวีดแรกที่เป่ามาจากลมปากของกรรมการ วันนี้พวกเขาต้องเอาครับมันก็ต้องเสี่ยงอยู่แล้วครับแล้วก็เสี่ยงกับการโดนสวนกลับครับเนื่องจากคาราบัคเป็นทีมที่เล่นสวนกลับได้ดีครับเป็นทีมที่ประเภทตีหัวเข้าบ้านอยู่แล้วครับสำหรับคู่นี้ด้วยสกอร์ที่มันห่างมา2เม็ดผมมองว่าเข้าทางคาราบัคเต็มๆครับคาราบัคพวกเขาครับจะอยู่ในเกมที่พวกเขาถนัดครับคือเกมตั้งรับลึกเหนียวๆแน่นๆครับคือถ้า ประตูแรกของเฟเรนวารอซี่มันมาช้าหรือไม่มาเลยเนี่ยแน่นอนครับความกดดันครับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างความหงุดหงิดยังไงมันก็ไปทางฝั่งเฟเรนวารอซี่ทีมเยือนแน่นอนครับคาราบักวันนี้ขอแค่ไม่เสียสมาธิและอยู่ในเกมของพวกเขาผมมองว่าวันนี้กับราคาเสมอพวกเขาจะเป็นอีกนัดหนึ่งที่ไม่แพ้ครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่แพ้ยากอยู่แล้วครับคาราบักครับ เล่นมา2รอบครับไม่แพ้ใครเลยชนะได้ทั้ง5นัดครับแล้ววันนี้อีกนัดหนึ่งครับจะชนะไม่ได้ก็ให้มันรู้ไปครับผมมองว่าวันนี้ คาราบัคครับอยู่ในเกมที่พวกเขาถนัดแล้วพวกเขาจะสร้างประวัติศาสตร์ของสโมสรของพวกเขาผ่านเข้าไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกรอบสุดท้ายให้ได้ครับสำหรับวันนี้เชียร์ไปที่ราคาเสมอคาราบัคผมมองว่าวันนี้เราจะได้เห็นคาราบัคเกมรับอันเหนียวแน่นแน่นอนกับราคานี้ราคาเสมอมองว่ายังไงคาราบัคไม่แพ้แน่นอนมีถึง โอกาสเฉือนชนะได้เลยครับสำหรับคู่นี้อยู่ที่คาราบัคมั่นใจครับยังไงไม่มียอมแน่นอนราคาเมือในเมือกันเหมือคาราบัค คู่ที่2ของวันนี้เราข้ามไปที่อังกฤษเลยครับถ้วยนะแอดครับคาราบาวครับฟูแล่มเจอกับบริสตอลซิตี้คู่นี้ ตี 1:45 ตามเวลาบ้านเราครับเตะกันค่อนข้างจะดึกพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ครับฟังไว้ให้ดีๆครับคู่นี้เป็นคู่3ดาวด้วยครับตัวผมยกให้เป็นตัว3ดาวตัวหนักตัวเน้นประจำวันนี้เลยครับสำหรับบทวิเคราะห์ ฟุตบอลของแถว2ส่องเกมวันนี้ครับฟูแล่มนัดล่าสุดเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไป 1-1 ในส่วนของบริสตอลซิตี้นัดล่าสุดบุกไปเสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้ 1-1 คู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นฟูแล่มครับที่เปิดบ้านถล่มบริสตอลซิตี้ไป6-2 ราคาวันนี้เปิดมาเป็นฟูแล่มเจ้าบ้านต่อที่ราคา1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับก็ต้องบอกว่าฟุตบอลวันนี้คู่นี้เจอกันถ้วยนะแอดคาราบาวครับก็ต้องบอกว่าห่างดิวิชั่นกันอยู่1ดิวิชั่นครับฟูแล่มพรีเมียร์ลีกอังกฤษทีมเยือนอย่างบริสตอลซิตี้ตอนนี้แชมเปี้ยนชิพอังกฤษการเปิดหัวฤดูกาลนี้ของฟูแล่มก็ต้องบอกว่าถึงไม่ชนะใครแต่ฟอร์มการเล่นโคตรแจ่มเลยครับเพราะ2นัดแรกครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษถึงจะเสมอครับเสมอกับไบรตันในการเล่นเป็นทีมเยือนนัดแรกแล้วก็เสมอกับทีมใหญ่อย่างแมนยูครับนัดที่2นัดที่ผ่านมาทั้งที่ว่าโอ้โหเกือบจะชนะด้วยซ้ำไปครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีครับร้อนแรงต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงกระชับมิตรครับในปีซีซั่นนี้ของฟูแล่มครับค่อนข้างจะกระชับมิตรน้อยเหลือเกินครับกระชับมิตรแค่3นัดครับแต่ก็ชนะได้ทั้ง3นัดครับแล้วผลงานก็ดีครับยันมาถึงตรงนี้เลยครับ ก็อย่างที่บอกครับมันเสมอในเกมที่ควรเสมอก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ดีครับฟูแล่ม2นัดที่ผ่านมากับการเปิดสนามในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับวันนี้ในช่วยน้าแอดก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือนการซ้อมใหญ่ครับที่พวกเขามองแล้วค่อนข้างจะดูเหนือกว่าฝั่งบริสตอลซิตี้ทีมเยือนครับฝั่งบริสตอลซิตี้ทีมเยือนก็ต้องบอกว่าผิดหวังเล็กน้อยครับในฤดูกาลที่ผ่านมาครับพวกเขาครับอุตส่าห์ครับ ได้ไปเพย์ออฟครับอันดับ6ครับของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับแต่ไปแพ้ครับในรอบเพย์ออฟให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทำให้ไม่มีโอกาสเลื่อนชั้นขึ้นมาสู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ครับเป้าหมายของพวกเขาครับในแชมเปี้ยนชิพก็ยังคงเดิมครับคือพยายามหาพื้นที่ เพย์ออฟหรือพื้นที่เลื่อนชั้นโดยอัตโนมัติครับฟูแล่ม เจ้าบ้านวันนี้เจ้าสัวน้อยครับเล่นที่คาเวนคอตเทจก็ต้องบอกว่าเป็นสนาม ที่ทีมไหนครับก็ต้องบอกว่าบุกมาเก็บชัยชนะยากบุกมาเก็บ3คะแนนยากครับโอ้โหทีมใหญ่ๆมาสะดุดสนามแห่งนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเยอะพอสมควรครับฟูแล่มครับขึ้นชื่อแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเก่งในบ้านของตัวเองวันนี้ต้อนรับการมาเยือนของบริสตอลซิตี้ที่มีเป้าหมายครับก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เอากันตามตรงกับบอลถ้วยแบบนี้พวกเขาถ้าเอาได้ก็เอาถ้าเอาไม่ได้ก็ไม่เอาครับคือพวกเขาเป้าหมายหลักๆคือ การเลื่อนชั้นมาเตะพรีเมียร์ลีกมากกว่าครับสำหรับคู่นี้มองยังไงเหลี่ยมไหนมุมไหนครับนักเตะฟูแล่มกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกหรือเกมรับที่ค่อนข้างจะเสถียรและสมดุลผมมองว่าวันนี้กับราคา1ลูกฟูแล่มค่อนข้างจะสบายๆครับใสๆไม่น่าจะหนักหน่วงอะไรครับขอแค่ให้เม็ดแรกของพวกเขามาครับผมมองว่าเม็ดกินเต็มยังไงก็ตามมาแน่นอนครับสำหรับคู่นี้คู่ที่2คู่3ดาวครับจัดหนักๆจัดให้หนักจัดให้เน้นไปเลยครับอยากได้เท่าไหร่ก็กดไปครับสำหรับคู่นี้คู่ที่2คู่3ดาวจัดไปที่ฟูแล่มต่อที่ราคา1ลูกไม่มีผิดหวังแน่นอนครับ คู่ที่3ของวันนี้ต้องบอกว่าเป็นบิ๊กแมตช์ประจำวันนี้เลยครับเบนฟิก้าเจอกับเฟเนบาเช่ครับกลับมาที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบเพย์ออฟอีกเช่นเคยครับคู่นี้ลงเตะกันเวลา 2:00 ครับตามเวลาบ้านเราคู่นี้นัดแรกเจอกันที่บ้านของเฟเนบาเช่จบลงด้วยการเสมอกันไป0-0กินกันไม่ลงครับสำหรับคู่นี้นัดแรกที่เจอกันวันนี้ตัดสินกันเลยครับนัดที่2บ้านของเบนฟิก้าราคาวันนี้เปิดมาเบนฟิก้าต่อ1ลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครับก็ต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะสูงและแพงพอสมควรครับสำหรับราคาต่อรองวันนี้ครับก็เนื่องจากด้วยเบนฟิก้าพวกเขาเป็นขาประจำในแชมเปี้ยนลีกอยู่แล้วครับช่วงหลังๆพักหลังๆเนี่ยครับก็ต้องบอกว่าจะเป็นต่อประมาณ1ช่วงตัวแบบนี้มันก็ไม่เอะใจมันก็ไม่มีอะไรผิดพลาดตรงไหนครับมันก็สมเหตุสมผลพอสมควรครับแต่ด้วยราคาแบบนี้มันจำเป็นต้องยิง2ลูกขึ้นไปถึงจะกินเต็มครับ1ลูกยังเจ้าอยู่เลยครับแล้วบอลวันนี้เบนฟิก้าก็ขอแค่ชนะครับไม่จำเป็นต้องชนะเยอะครับขอแค่ชนะเม็ดเดียวพวกเขาก็เข้ารอบครับก็เหมือนกันครับกับเฟเนบาเช่เพราะนัดแรกเสมอกันมา 0-0 แล้วครับลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่ครับนัดแรกก็ต้องบอกว่า พวกเขามีโอกาสที่จะเก็บชัยชนะได้ครับหลังจากที่เบนฟิก้าเหลือ10คนโดนใบแดงไปครับแต่พวกเขาก็ไม่เฉียบขาดและเฉียบคมพอครับที่จะเก็บชัยชนะและผลงานที่ดีนัดแรกได้ครับสำหรับคู่นี้ผมมองแล้วบอลน่ะ ต้องบอกว่าค่อนข้างจะทันกันพอสมควรครับไม่หนีกันมากไม่หนีกันมาครับกับราคาวันนี้ตัวผมมองว่าค่อนข้างจะสูงไปครับเพราะเบนฟิก้าเองก็ไอรู้ว่าเป็นต่ออยู่แล้วครับจะไอคั้นจะไปบุกเต็มร้อยเกินร้อยบุกอย่างเดียวครับไม่สนเกมรับมันไม่ใช่เรื่องดีครับเพราะลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่ครับเฟเนบาเช่พวกเขาก็เป็นทีมที่เล่นสวนกลับได้ดีครับรับลึกรับเหนียวรับแน่นแล้วรอสวนกลับเนี่ยนี่คือสไตล์ของโจเซ่มูรินโญ่อยู่แล้วครับไอประเภทบอลถ้วยแบบนี้โจเซ่มูรินโญ่พวกโอ้โห เขาการันตีอยู่แล้วครับแล้วนักเตะของพวกเขาครับเฟเนบาเช่ก็รู้ครับว่าเล่นภายใต้การคุมทีมของมูรินโญ่ครับรู้ว่ามูรินโญ่ต้องการอะไรจากพวกเขาพวกเขาก็ทำได้อยู่บ่อยๆครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่ามันเป็นนัดที่สำคัญเหลือเกินครับบอลมันจะไม่ออกมาขาดอะไรกันขนาดนั้นนะผมยังมองว่าต่อแพงไปครับแพงจริงๆครับไม่ได้ว่าแพง มันแพงแบบสมเหตุสมผลครับแต่ตัวผมมองว่ามันแพงเกินไปครับที่จะต้องมี2ลูกครับแล้วเบนฟิก้าก็เล่นนัดแรกเจอกับเฟเนบาเช่เฟเนบาเช่ก็ไม่ได้กลัวอะไรมากมายครับผมมองว่าคู่นี้ครับมีสิทธิ์อีกนัดหนึ่งที่จะจบลงด้วยผลเสมอเหมือนนัดแรกครับแล้วจะต้องไปต่อเวลาครับหรือจะต้องดวลลูกจุดโทษด้วยซ้ำไปครับสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่บอลรองครับผมมั่นใจลูกเก๋าครับของโชเซ่มูรินโญ่ที่มีประสบการณ์ในฟุตบอลยุโรปแบบนี้ครับผมซื้อใจไปที่ตัวกุนซือตัวโค้ชของเฟเนบาเช่เต็มๆเลยครับอย่างมูรินโญ่ครับผมมองว่าพวกเขา จะทำได้ดีครับมองว่านักเตะของเฟเนบาเช่ครับจะทำได้ตามคำสั่งของน้ำมูครับผมเชื่อใจน้ำมูครับว่าเก่งบอลถ้วยแบบนี้ครับผมมองว่าเฟเนบาเช่จะเอาตัวรอดภายใน90นาทีครับแต่หลังจาก90นาทีก็ตัวใครตัวมันได้เลยครับมันจะจบยังไงไม่รู้ครับแต่90นาทีผมมองว่าเฟเนบาเช่ยังไงเอาอยู่ครับคู่นี้ลุ้นเฟเนบาเช่ยันเสมอได้ครับคู่นี้อยู่บอลรองครับรองเฟเนบาเช่ที่ราคา1ลูกครับ คู่ที่4ของวันนี้เรายังอยู่ครับในแชมเปี้ยนลีกครับโคเปนเฮเกนพบกับบาเซิลคู่นี้ตี 2ตรงครับเท่ากับคู่ที่3เลยครับเวลาเตะพร้อมกันครับ คู่นี้เจอกันนัดแรกครับเสมอกันไปกินกันไม่ลงอีกแล้วครับสำหรับคู่นี้เสมอกันไป 1-1 ที่บ้านของบาเซิลวันนี้กลับมาเตะที่โคเปนเฮเกนครับเดนมาร์กบ้านของพวกเขาราคาวันนี้เปิดมาเป็นโคเปนเฮเกนต่อครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ครับคู่ที่4ของวันนี้ก็ต้องบอกว่านัดแรกเล่นกันทันกันจริงๆครับสูสีดูดีครับวันนั้นผมมองแล้วว่าไม่มีใคร ดีและก็ไม่มีใครแย่เกินไปครับคือมันก็โอเคด้วยสไตล์ของทั้ง2ทีมอยู่แล้วครับก็บอลแบบนี้มันวัดกันที่ความนิ่งและจังหวะจบจังหวะสุดท้ายมากกว่าครับโคเปนเฮเกนพวกเขาโอ้โหก็ต้องบอกว่าผ่านสิงสาราสัตว์มาโอ้โหในยุโรปมากว่าจะถึงรอบนี้ได้ก็ต้องบอกว่า ลากเลือดมาเหมือนกันครับโอ้โหก็ต้องบอกว่าใช้ความพยายามสูงเหมือนกันครับส่วนบาเซิลพวกเขามายืนรอรอบนี้อยู่แล้วครับเนื่องจากค่าสัมประสิทธิ์ของยุโรปครับบอล ของทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์มันค่อนข้างจะดูดีกว่าฝั่งเดนมาร์กครับ ก็ต้องบอกว่ามากันถึงตรงนี้มันไม่มีใครยอมใครแน่นอนครับโคเปนเฮเกนวันนี้เจ้าบ้านก็อยากจะฝังให้มันจบภายใน 90 นาทีด้วยเกมรุกอันดุดันของพวกเขาครับเมื่อเวลาลงเล่นในบ้านของตัวเองครับไม่ว่าจะใครหน้าไหนพวกเขาก็พร้อมที่จะจัดการครับเหมือนกันกับบาเซิลครับบาเซิลทีมนี้ก็เป็นทีมที่เก่งในบ้านเหมือนกันครับก็ต้องบอกว่า ถ้าใครครับเป็นแฟนยุโรปครับในยุค 2000 เราจะเห็นครับบาเซิลทีมนี้ไปบ่อยเหลือเกินครับแล้วมีทีมใหญ่ๆมาสะดุดที่บ้านของบาเซิลหลายๆทีมครับรวมถึงแมนยูครับ ทีมดังจากเกาะอังกฤษครับก็เคยมาสะดุดที่บ้านของบาเซิลครับแต่วันนี้บาเซิลไม่ได้ลงเตะในบ้านของตัวเองครับเป็นเกมเยือนครับที่จะต้องมาเยือนโคเปนเฮเกนที่เป็นรองอยู่ครึ่งช่วงตัวครับก็ต้องมองว่าช่วงหลังบาเซิล ในการเปิดหัวฤดูกาลนี้ไอเกมในบ้านมันตามมาตรฐานอยู่แล้วครับแต่เกมเยือนเนี่ยบาเซิลยังมีปัญหาครับ คือ2นัดในลีกสวิตเซอร์แลนด์ครับ พวกเขาแพ้ทั้ง2นัดเลยครับก็ต้องบอกว่าเวลาเล่นเป็นทีมเยือนช่วงหลังบาเซิลไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ครับประจวบเหมาะกับเจ้าบ้านอย่างโคเปนเฮเกนในบ้านเกมรุกค่อนข้างจะดุดันครับผมมองว่าคู่นี้ถ้ามันจะวัดกันภายใน 90 นาทีให้มีใครชนะให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยผมมองไปที่ฝั่งโคเปนเฮเกนเจ้าบ้านครับมองว่าพวกเขาครับมีทีเด็ดทีขาดตรงเรื่องจบสกอร์เนี่ยแล้วมันจะทำให้พวกเขาเนี่ยครับ เก็บผลการแข่งขันที่ดีนั่นนี้แล้วผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากครับจังหวะสุดท้ายจริงๆครับทุกคนคิดเหมือนผมก็ไปโคเปนเฮเกนเหมือนผมครับถ้าคิดว่าบาเซิลเอาอยู่ก็ลองบาเซิลได้เลยครับไม่มีปัญหาแต่ตัวผมมองว่าฟุตบอลแล้วสุดท้ายรูปเกมจะเป็นยังไงก็ช่าง จังหวะจบจังหวะสุดท้ายคือจังหวะที่ชี้เป็นชี้ตายผมมองว่าตรงนี้โคเปนเฮเกนมีมากกว่าคู่นี้ไปบอลต่อครับคู่นี้ต่อโคเปนเฮเกนที่ราคาครึ่งลูกครับ คู่ที่ 5 ของวันนี้เรายังอยู่ครับในแชมเปี้ยนลีกคลับบรูซพบกับกลาสโกว์เรนเจอร์คู่นี้ตี 2ตรงตามเวลาบ้านเราคู่นี้เจอกันนัดแรกที่บ้านของเรนเจอร์ครับเป็นคลับบรูซที่ทำได้ดีกว่าครับบุกไปถล่ม3-1วันนี้กลับมาเล่นที่บ้านของคลับบรูซต่อด้วยราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3ครับก็ต้องบอกว่าขาดลอยพอสมควรครับสำหรับนัดแรกผิดหวังพอสมควรครับกับกลาสโกว์เรนเจอร์ทีมเยือนครับทีมจากสกอตแลนด์ครับเล่นในบ้านของตัวเองแท้ๆครับแต่ดันแพ้ให้กับคลับบรูซไปถึง 3-1 ก็ต้องบอกว่าวันนี้คลับบรูซ ก็ต้องบอกว่าลูกปากรอเลยครับอร่อยอร่อยเลยครับสบายสบายครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับแพ้1ลูกยังเข้ารอบแพ้2ลูกก็ต่อเวลาครับเสมอก็เข้ารอบทันทีชนะก็ได้ย้ำแค้นไปเลยครับมองเหลี่ยมไหนมุมไหนจากการเล่นนัดแรกคลับบรูซดูดีกว่าจริงๆครับก็เซอร์ไพรส์พอสมควรนะทีมจากเบลเยียมครับเล่นในลีกก็ดีครับผลงานใช้ได้เลยครับชนะมาบ่อยเหลือเกินอาจจะมีสะดุดแพ้เป็นบางนัดครับแต่โดยรวมชนะมาตลอดครับแล้วในรอบที่ผ่านมาพวกเขาก็ผ่านทีมเก่งทีมแก่งอย่างเรดบูลซาบวกมาได้ด้วยครับก็ต้องบอกว่าโมเมนตัมขวัญกำลังใจของพวกเขามันเต็มเปี่ยมอยู่แล้วครับส่วนกลาสโกว์เรนเจอร์ก็ต้องบอกว่าพวกเขา ก็เหมือนจะดีนะแต่สุดท้ายก็อีหลอบเดิมอีกแล้วครับสำหรับกลาสโกว์เรนเจอร์ครับโอ้โหแล้วเล่นในบ้านโดนมาเละถึง3เม็ดเกมรับใช้ไม่ได้เลยครับนัดแรกเห็นเลยครับคู่นี้คลับบรูซพวกเขาค่อนข้างจะนิ่งกว่าและลงตัวกว่าครับไอ้เรื่องเกมลุกเวลาบทจะเอาประตูบทจะเอาเกมลุกเนี่ยคลับบรูซ พวกเขาทำได้ตลอดเลยครับไม่ต้องใช้โอกาสมากไม่ต้องใช้โอกาสไม่พวกเขาก็ทำได้จบได้ตลอดครับไม่ต้องคิดเยอะอะไรครับกลาสโกว์เรนเจอร์ครับเวลาจะต่อบอลทีเวลาจะเข้าไปยิงทีหนึ่งโอ้โหก็ต้องบอกว่า กว่าจะทำได้แต่ละลูกมันยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะครับบูธมีโอกาสที่จะย้ำแค้นกลาสโกว์เรนเจอร์ครับเพราะอะไรนะครับเพราะบอลวันนี้กลาสโกว์เรนเจอร์ยังไงก็ต้องเปิดหน้าแลกคลับบรูซเจ้าบ้านแน่นอนครับมันก็ต้องเอาแล้วครับจะตายก็ต้องตายครับจะหมู่จะจ่ายก็ต้องวันนี้ครับหมาจนตอกแล้วมันไม่ต้องคิดอะไรมากก็ต้องเกมรุกครับกลางตำราเกมรุกมาเลยครับมีเท่าไหร่ก็จัดมันเลยครับคลับบรูซพวกเขาก็พร้อมจะรออยู่แล้วครับยิ่งเป็นเกมตั้งรับสบายๆของพวกเขาแล้วรอสวนกลับอย่างเงี้ยมันยิ่งเข้าทางคลับบรูซครับมองเหลี่ยมไหนมุมไหนคลับบรูซก็ดีกว่าครับในบ้านของตัวเองด้วยต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองด้วยจะได้กลับไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกอีกยังไงมันก็โอ้โหไม่ไหวครับถ้าจะอยู่บอลรองอย่างกลาสโกว์เรนเจอร์ครับถึงแม้คลับบรูซจะได้เปรียบมา2ลูกแล้วครับวันนี้ต้องชนะถึงจะได้กินกับราคานี้คือความลูกผมมองว่ายังไงมันก็ได้ครับเพราะคือบอลคลับบรูซเองก็ไม่ใช่ว่าจะตั้งรับเหนียวอะไรขนาดนั้นรอให้กลาสโกว์เรนเจอร์เขาบุกแล้วรอให้เขาบุกมันก็เหมือนรอโดนยิงประตูครับทุกคนก็คือพวกเขาก็อาจจะสู้บ้างบางจังหวะแล้วพวกเขาเป็นทีมที่ใช้โอกาสไม่เปลืองตรงนี้แหละครับมันจะทำให้คลับบรูซมีสกอร์ที่ดีมีผลการแข่งขันที่ดีครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่ายังไงคลับบรูซเจ้าบ้านดีกว่าและก็จะย้ำแค้นไปได้อีกนัดหนึ่งสำหรับคู่นี้เชียร์ไปที่บอลต่อเชียร์ไปที่ฝั่งเจ้าบ้านพวกเขาจะเข้ารอบไปด้วยการย้ำแค้นทีมเยือนอย่างกลาสโกว์เรนเจอร์อีกนัดด้วยผลสกอร์ที่ อาจจะกินเต็มหรือกินครึ่งแต่ผมมองว่าอย่างน้อยๆคลับบรูซมีแน่นอน1ลูกให้เห็นครับสำหรับคู่นี้ต่อเจ้าบ้านคลับบรูซที่ราคา ครึ่งควบลูกครับ เรามาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วครับคู่ที่ 6 ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างเซลตาบีโก้พบกับเรอัลเบติสคู่นี้ลาลิก้าสเปนครับเตะกันเวลา 2:00 ตรงตามเวลาบ้านเราคู่สุดท้ายอาจจะเป็นฟุตบอลลีกของสเปนครับแต่ความมันครับมันไม่ยิ่งหย่อนกว่าบอลแชมเปี้ยนลีกครับคู่นี้ก็มีความหมายเหมือนกันครับเซลตาบีโก้ครับนัดล่าสุดของพวกเขาบุกไปเสมอกับมาโยก้า 1-1 ตอนนี้พวกเขารั้งอันดับ 15 ของตารางคะแนน 2 นัดที่ผ่านมามีแค่ 1 คะแนนเท่านั้นส่วนเรอัลเบติสทีมเยือนนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนชนะอาราเบสไป 1-0 ตอนนี้รั้งอันดับ 7 ของตารางคะแนน 2 นัดที่ผ่านมา 4 คะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุด 3-2 ครับเป็นเซลตาบีโก้เปิดบ้านชนะเรอัลเบติสไปครับเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาส่วนราคาวันนี้เปิดมาเป็นเซลตาบีโก้เจ้าบ้านต่อปอปาราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งครับเซลตาบีโก้ครับฤดูกาลนี้เปิดหัวมา 2 นัดยังไม่ชนะใครเลยครับก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างจะผิดคาดพอสมควรครับนัดแรกก็แพ้คาบ้านทั้งที่ว่าเป็นต่อแบบโอ้โหเยอะแยะพอสมควรครับแต่ ทำได้ไม่ดีพอครับเหมือนยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ครับสำหรับเซลตาบีโก้เจ้าบ้านวันนี้ครับโอ้โหกระชับมิตรครับในช่วง pre-season เตะถึง 7 นัดครับแต่ฟอร์มก็ยังแกว่งไปแกว่งมาชนะบ้างแพ้บ้างครับแล้วมันก็ลามมาจนถึงช่วงเปิดฤดูกาลนี้นะครับเหมือนไม่ลงตัวยังไงไม่รู้ผมมองครับเกมรุกมันก็ไม่สุดครับจะยิงเยอะไหมไม่ยิงเลยครับ เสียประตูอาจจะไม่เยอะแต่ก็เสียเรื่อยๆครับมันก็ต้องบอกว่ามันไม่สุดสักทางครับไม่ว่าจะเกมรุกหรือเกมรับครับส่วนเรอัลเบติสต้องบอกว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นตามเทคนิคอยู่แล้วครับนัดแรกก็เก็บแต้มแบบ ก็ต้องบอกว่าแบบหน้าเขกกะโหลกตัวเองเหมือนกันครับเสมอกับเอลเช่ครับทั้งที่ว่าเป็นต่อครับทั้งที่ว่าจะมี6คะแนนเต็มนะครับจากการเปิดสนาม2นัดเนี่ยครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยๆเสมอ ในการเล่นเป็นทีมเยือนครับในนัดเปิดสนามแต่นัดล่าสุดนะครับก็ต้องบอกว่าตามฟอร์มครับเฉือนชนะเป็น 1-0 ครับนำก่อนตั้งแต่ครึ่งแรกครึ่งหลังก็รักษาสกอร์ไว้ได้ครับก็ต้องบอกว่าเป็นมาตรฐานของพวกเขาอยู่แล้วครับเรอัลเบติสไม่ยิงเยอะและก็ไม่เสียประตูเยอะครับมันก็โอเคครับถ้ายิงประตูอย่างน้อยๆครับถ้าชนะ 1-0 ครับตลอด ทั้งฤดูกาลก็เอาครับแฟนบอลก็เอาครับเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับฟุตบอลมันก็แค่ขอยิงให้มากกว่าคู่แข่ง1ลูกก็ชนะแล้วมันก็แค่นั้นจริงๆครับ สำคัญของฟุตบอลอยู่แล้วครับ รูปเกมวันนี้ครับแน่นอนครับมันผมมองเลยไม่มีใครเหนือกว่าใครครับไม่มีใครที่มันจะ ดูดีไปมากกว่ากันครับมันจะวัดกันที่จังหวะสุดท้ายและความผิดพลาดของคู่แข่งมากกว่าครับสำหรับคู่นี้นะผมมองการเล่นมาหลายๆนัดในหลายนัดรับของทั้งสองทีมครับบทจะดีมันก็ดีแบบใจหายเลยครับถ้าไม่เอาอะไรเลยก็ออกทะเลไปไกลเลยครับสำหรับคู่นี้ผมมองนะ เซลตาบิโก้โอ้โหในบ้านฟอร์มก็ยังแกว่งไปแกว่งมาไอจะเปิดเกมลูกเปิดหน้าแรกไป ตลอดทั้งเกมมันก็ไม่ไหวครับเพราะเรอัลเบติสก็มีเกมสวนกลับที่ค่อนข้างจะร้ายกาจเหลือเกินครับไอ้ลูกแทงทะลุช่องครับไอ้บอลแบบ ถ้าคุณเสียกลางทางแบบเนี้ย ไอเรอัลเบติสครับมันมีตัวพลิกเกมอยู่หลายตัวครับผมบอกเลยครับอันตรายจริงๆครับคู่นี้เจ้าบ้านเองก็เก่งครับพอไม่ชนะใครมา2นัดติดส่วนเรอัลเบติสวันนี้ถ้าบุกมามีแต้มได้ก็โอเคแล้วครับก็ถือว่าเป็นกำไรของพวกเขาแล้วครับคือ1แต้มก็ตามที่พวกเขาตั้งเป้าไว้ครับแต่ถ้าได้3แต้มก็ถือว่าเป็นโบนัสครับสำหรับคู่นี้ผมมองว่าความผ่อนคลายความกดดันครับไอ้ฝั่งเรอัลเบติสมันสบายๆกว่าครับแล้วด้วยฟอร์มการเล่นแล้วนักเตะมันยืดหยุ่นกว่ามันเขาเรียกว่ามันลงตัวกว่าครับยังไงมันก็ต้องเลือกทีมที่มันลงตัวกว่าครับผมมองว่าอย่างน้อยๆวันนี้ครับเรอัลเบติสจะมี1แต้มกลับบ้านของตัวเองคู่นี้ให้เชียร์ไปที่บอลรองครับมองว่าเรอัลเบติสลงตัวกว่าครับคู่นี้ยืนพื้นครับรองเรอัลเบติสที่ราคาปอปาตากลมๆครับ ก็จบลงไปแล้วครับบทวิเคราะห์สำหรับแถว2 2เกมวันนี้6คู่ครับก็ทุกคนครับก็สนุกไหมครับกับบทวิเคราะห์วันนี้ครับหรือเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงก็คอมเมนต์คิดต่างกันได้ครับไม่ว่ากันครับคอมเมนต์ด้วยคำพูดสุภาพกันเล็กน้อยครับก็พอหอมปากหอมคอพอครับสำหรับวันนี้3ดาว1ดาวครับทีเด็ดเลยครับอย่างที่บอก3ดาวเราทราบกันไปแล้วซันเดอร์แลนด์ครับส่วนบอลชุดวันนี้1ดาวครับแน่นอนมันก็มีให้เห็นแน่นอนทุกวันครับ สรุปให้ฟังเลยครับง่ายๆวันนี้6คู่มีอะไรกันบ้างคู่แรกครับคู่ประวัติศาสตร์คาราบักเจอกับเฟเรนซ์วารอซี่คู่นี้เสมอคาราบักเจ้าบ้านครับคู่ที่2ฟูแล่มเจอกับบริสตอลซิตี้คู่นี้เรารู้กันเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับตัว3ดาวครับฟูแล่มวันนี้ต่อ1ลูกจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับตัว3ดาววันนี้คู่ที่3เบนฟิก้าเจอกับเฟเนบาเช่คู่นี้ให้รองเฟเนบาเช่1ลูกครับคู่ที่4โคเปนเฮเก้นเจอกับบาเซิลคู่นี้ให้ต่อโคเปนเฮเก้นครึ่งลูกคู่ที่5คลับบรูซเจอกับกลาสโกว์เรนเจอร์คู่นี้ต่อคลับบรูซครึ่งควบลูกคู่ที่6เซลต้าบีโก้เจอกับเรอัลเบติสคู่นี้ให้รองเรอัลเบติสที่ราคาปอปาครับส่วนตัว1ดาวที่บอกไว้ครับมีอะไรบ้าง3คู่ครับตัว1ดาวตัวแรกเสมอคาราบักตัวที่2ต่อโคเปนเฮเก้นครึ่งลูกตัวที่3ต่อคลับบรูซครึ่งควบลูกครับส่วนตัว3ดาวย้ำอีกครั้งหนึ่งครับอย่าเพิ่งเบื่อกันครับเพราะมั่นใจเหลือเกินวันนี้ครับ3ดาวต่อฟูแล่มที่ราคา1ลูกครับชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับไม่มีอะไร 100% ครับมันเป็นอะไรที่เหนือความ คาดหมายครับหรือ control ได้ครับไอ้ผลการแข่งขันมันอาจจะมีพลิกล็อกกันบ้างครับก็ไม่ว่ากันครับแต่ขอให้คู่3ดาววันนี้ครับคู่ติดดาวมันมาทุกคู่ครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกด Like กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ กับบทวิเคราะห์สนุกๆครับแถว2ส่องเกมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ